สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Export และก็แชร์คลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ลงใน YouTube นะครับ เนื่องจากว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ได้สอบถามเข้ามาว่า เมื่อทำคลิปวิดีโอออกมาแล้ว เราจะ Export ออกไปยังไง หรือว่าแชร์ลง YouTube อย่างไรนะครับ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาตอบคำถามพี่คนนี้ให้นะครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
โอเคเราไปดูกันเลยนะครับ
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
ก็ให้เพื่อนๆ บวกเข้าไปที่โครงการว่างก่อนเนาะ
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
แล้วก็เลือก สิบหกต่อเก้า
เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง
อ่า
เหมือนคนกำลังเหนื่อยล้า
จากนั้นเพื่อนๆก็มา ทำวิดีโอของเพื่อนๆเลยนะครับ
เหมือนคนหลงทางพบคนรู้ใจ
อย่างเช่นผมจะเลือก
เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย
อย่างนี้ให้ดูก่อนเนาะ
เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน
โอเค เมื่อเราตัดวิดีโอใน kinemaster เสร็จแล้วนะครับเราก็
ที่ฉันนั้นได้มาพบ
Export ออกไปนะครับ
กับเธอ
ให้เพื่อนๆมาที่ Export ตัวนี้นะครับ
ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน
อ่า ปล่อยให้ Export สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
จะยิ่งใหญ่คุณค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง
อ่า เมื่อ Export เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมากดแชร์ตรงนี้นะครับ
ว่ารักคืออะไร
กดเข้าไปเลย อ่า ทีนี้ก็จะมีแชร์ไป YouTube ไป Facebook นะครับ มีที่ให้แชร์ไปเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแชร์ไปที่ไหนนะครับ
โอ้เธอ
TikTok ก็มี ไลน์ ก็มีนะครับ
ทำให้ฉันรู้จั
ถ้าเพื่อนๆจะแชร์ไป YouTube ก็ให้กดไปที่ YouTube นะครับ
ก ความรัก
ตัวนี้นะครับ
ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา
โอเค
มีเธอนั้นเป็นคนให้
ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆมาตั้งชื่อคลิป
หัวใจ
เพิ่มคำบรรยาย
อยาก ให้เธอรู
เพิ่ม้
แต่ไม่รู้จะขอบคุ
สาธารณะอะไรพวกนี้นะครับ เราจะแชร์ไปสาธารณะนะครับ
ณ ไม่รู้ทำอย่างไร
แล้วก็ เพิ่ม playlist ถ้าเพื่อนๆมี playlist นะครับ
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่คุณค่าพอ
เมื่อเพื่อนๆใส่ตรงนี้เสร็จแล้ว ก็ให้กดถัดไปเลยนะครับ
ที่ฉันได้จากเธอ
อ่า
ได้รับโดยไม่ต้องขอ
ก็ ตัวนี้
ได้รู้โดยไม่ต้อง
วิดีโอของเพื่อนๆสร้างมาเพื่อเด็กไหม
รอ
อันนี้เราก็ตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็
ว่ารักคืออะไร
เมื่อตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กด อัปโหลดไปเลยนะครับ ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ปล่อยให้วิดีโอของเราอัปโหลดไปนะครับ อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แค่นี้คลิปวิดีโอของเพื่อนๆก็จะอัปโหลดลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็ ถามเข้ามาได้นะครับ
ว่ารักคืออะ
ผมจะรีบ ตอบทันทีเลยนะครับ
ไร
โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ